เนาะ
มอบแบบไรอีกบัด
หมอพาชุมเจ้าละเฮ็ดในใดชุมเจ้า
มอบให้ อยากเอาไปผากอยู่ใช้ก็ไป
มึงไปพักอยู่ใส่ก็เอาไปชุมพ่อยหันหมดความสามารถแล้ว
แม่นอยู่นี่ก็บ่ไหวไผก็ว่าแล้วก็
พ่อแม่ก็หมดแล้ว
พ่อแม่ก็จนว่าถิ่มแล้วซะมา
อืม คัน
อ๋อ
คนผู้นี้
ว่าว่าคันชุมเจ้าช่วยได้ล่ะ
ถิ่มย้อนหยังก็ย้อนมันกินเหล้า
ชุมพ่อสิมอบให้ชุมเจ้าอืมให้เบิ่งให้แยงให้ไปพักอยู่ใส่บ่บ่อนใดมันสิเป็นคนน่ะนะอืม
บอกบ่ได้ บอก ความดีก็บอกความร้ายก็บอกแหละมันก็บ่ฟังเออ
อืม ชุมพ่อหันเมื่อยแล้ว เฮ็ดได้ก็บ่พัง
เมามาอยู่ใช้อยู่ใช้นี่ให้ผัวคอยนี่ไปนำให้คอยนี่ไปนำมาได้จ้ะ
แต่ก่อนก็ได้
โอ
บัดนี้นั่นจุมเจ้าอยากเอ่อคิดว่าอยากให้เอาไปฝากบ่
้ ยกให้มันบ่ยาบ่เศร้าเลย
โดยแม่นแหละ มีแต่แนวนั้น
อืม
สิให้เอาไปพัก
แหละ เออ
คันทางชุมพ่อกับแม่นอยู่พี่น้องค่ะพี่น้องกับบัน
คันมันว่ายาเศร้าแล้วเออ
เมื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่พัง
ลองอันนั้น
เมื่อยเลย
นะ
ก่อนเป็นหยังลองอ่าลองอันเอาไว้อยู่บ้านอยู่หยังนี่บ่ให้เราอันนั้นก่อนเป็นหยัง
ลองก็ โอ้ ลองเบิดแล้ว อันนี้นะเพราะว่ามันผ่านอยู่บ้านแล้วมันจังหนี้เตลิดไปเบิด
คัน ตอนนั้นก็ไปกรุงเทพมาแล้วก็มาอยู่นี่ก็บ่
ไปกรุงเทพก็เมา
เลิกเลิกแล้วไปแล้วก็กินนี้คือเก่า
อืม
ไปกรุงเทพว่าสิสิลาบแล้ว
อันนี้ล้างออกล้างออก
จะได้มอบให้พ่อแพทย์แล้วว่านะ
แม่ต้องมอบให้พ่อแพทย์อย่างเดียว
สิลาบแล้วว่า สิ
ต้องเอาคนขี้เหล้าไปบำบัด
มาหาเงินช่างซาเฮือน ไปฮอดแล้วเอื้อยโทรบอกว่า มันนี่เมาแล้ว มาเอามันโลดว่ะอยู่กรุงเทพพู้น
ไป ไปเอาไปเอาอยู่กรุงเทพบ่
บ่เมาจังไรเพราะว่ากูไปเห็ดเวียกอยู่กับฝรั่งเนาะ
จุมเจ้าไปเอาอยู่กรุงเทพเลย
และชุมคอยก็บ่สนว่ามันจังเมากับเรื่องของมัน และเอื้อยพวกน่ะก็ไล่หนี้
อืม
ไล่หนี้แล้วก็จักมันไปทางไหนทางยาแล้วก็ทิมฮอดบัตรฮอดเบอร์บัตรที่เฮ็ดไปน่ะก็ทิมเบิด
ไอ้น้องก็บ่ได้คนบ่ได้อันว่าอันนั้นเนาะ
อ้าวเพราะว่าไผบอกก็บ่พังเลย
ไผก็หาเลี้ยงตัวเองเนาะ
มันบ่แม่นว่าสิบ่บอกบ่แม่นสิบ่สั่งบ่สอนน่ะเมื่อยแล้ว
บอกเบิดแล้วความดี
โอ
เมื่อย
ก็บอกความร้าย้ก็บอก อันคนผู้นี้นะมันบ่พัง
บ่พัง คันแม่นเลิกเหล้านี่ก็เป็นคนจบคนดี
อืม
ความเว้าความว่ากับผู้จบคนดีอยู่ ให้ได้บ่เปลี่ยนนำเหล้านี่เดียวนี่ยังเว้า
ไปกินเหล้าแล้วก็แล้วแหละ
เพราะว่าติดอีหลีเหล้านี่มักอีหลีเหล้านี่ไงได้ก็บ่ลืม
เป็นยาชะด้านมันคือว่าว่ามันอยากเลิกมันก็เลิกได้
ฉะนั้นเปลี่ยนเพราะว่าช่วยลูกหลานมาตลอดทุกอย่าง อีหมดคนนี่ช่วยมากแต่พ่อแต่แม่
คันเว้าซอยพ่อแม่ก็ไปทวงบุญคุณ
แบบว่าหาเอาเงินให้เพิ่นเทื่อนั่นเทื่อนี้เห็นบ่
กูเมื่อยเมื่อย
แม่น
ถามเบิดเลย
แล้วล่ำมึงอย่าว่าวร้ายพี่นางอย่าว่าวร้ายเพราะว่าคอยช่วยตั้งแต่บักเมยพวก
อืม
ลูกของเจ้าออกมาเนี่ยนี่
เออก็ช่วยบ่แม่นสิเจ้าบ่ช่วยเจ้าเอาล้าน
เพราะว่าอันนี้พังพังเอ้ยมดพังเฮา
เรียกกันยังมานะ
อันนี้อยากให้เจ้าดีนะยังบอกนี่ได
เว้าเด้อ คือว่าอยากให้ชุมให้เจ้านี่เป็นคนฮู้ผู้ดีที่
เออ
แม่น
ว่าเอ้ยน้องบอกนี่
บ่แม่นว่าสิ
แล้วเฮาบ่พังความภายได้ห้วยบัดเฮาตกทุกข์ได้ยากมาเอ้ยน้องก็บ่อยากเบิ่งนะเฮาบ่พัง
ล่ำนี่เบิ่งนู่นลูกมึงนี่
เออ
มึงจะมาคอยยายนี่
เออ
คอยยัง
เออเฮ็ดได้ได้บาดนี้ทีมงาน
คอยช่วยแต่เมื่อยมาคอยเอาเมื่อย
ได้พอเจ้า
มอบให้พ่อจ้อย
มาเออเอาละ
สุดแล้วแต่พ่อจ้อยตัดสินใจ
ตัดสินใจ
ตัดสินใจโลดเจ้าน่ะ
บาดนี้
มีแต่เอาไปพาก่อนข่อยว่า
มอบให้นะบ่าวเลย อยู่นี่ก็บ่พังแล้ว
คันว่าเออ
ชุมค่อยค่ะบ่แม่นนั่นได้ค่ะ
อืม บ่พังแล้วนะบ่าว
ยอม
เฮงกระเด็กอยู่นี่
เอายัง
แห้งกระเต็กขันมานี่ฮะ
เอายัง
เจ้าเสี่ยวกลับน้ำบ่พ่อจ้อย มีแต่ว่า
นะ
ให้เพิ่นละอยู่นี้ลางเทื่อเพิ่นหยุดก็มีหั่นนะ
บ่หยุด
บ่หยุด
บ่หยุดนะ
คันมีเงินนำทงมันนี่
ถ้ามีเงินนะทุกนี่แห้งกินเต็
บ่มี
มีเบิดแล้วเริ่มเบิดแล้วเงินจุมเจ้าก็บ่ให้เบิดเท่านั้นแหละ
หยุดแล้วลางเทื่อหยุด
ให้อยู่เบิ่งก่อน
ลางคือคือช่วงนั้นน่ะก็
ให้ นั่นนั่นก่อน เดี๋ยวจังนั้น
หยุด ช่วงนี้ก็ว่า
ได้ยัง
เป็นแบบนี้แหละย้อนว่าเขาสิหนีปะนี่แหละก็หยุดเทื่อว่าเพิ่นหยุดอีกก็มีหั่นนะ
ได้ยัง
แม่น
แม่น
อืม
บ่แม่นว่าสิ
มัน
สิปะอิหยังกันเนาะแบบว่าเพิ่น
อยู่ในเมืองเนี่ยมันอันนั้นเนาะ
อยู่ห่างๆกันก่อนหั่นนะลางเทื่อหยุดก็มี
ขอขอเงิน ล่ำแลกกันเงินในที่เบ่งทิพเป็นทิพ
คันว่าเจ้ามี
มีแต่ใบห้าทิพ
บอนพักบอนเอ่ยเฉยทุกคนยังมอบให้
เนาะ
อยากจะ
จุเจ้า
แม่น
พาเขาเลยเนาะ
บ่ไหวแนวนี้
ให้
ครอบครัวเฮาก็ยังบ่มีแล้วยัง
ล่ำ
ให้อยู่
ว่าอยู่
ล่ำ
ให้อยู่เบิ่งก่อนนะถือมัน
ขอแลกเงินแน่
มีกินคือเก่าแล้วจังว่ากันอีก
บางร้านมาขอนี่นะ
พอเล็กหนึ่ง
กับร้านมาขอนี่อยากไปซื้อขนมแหละอะอยากให้คนละสิบพันสิบพันนี่
ตอน เราเลิกเหล้าเลิกยาคือธรรมดาอยู่เป็นผู้เป็นคน
ให้ไปแชร์แล้วนะ
แม่นเลยบ่ได้จะกินเหล้าก็เป็นผู้เป็นคนเนี่ยจะกินเหล้าเข้าบ้านเลยก็ฮอด
อ่า
จะนั่งแรกเลยอ่ะ
ยอมเลยข่อยนี่
คือเดียวว่าใดๆเนาะ
เอาอันใบชิปอ่ะใบชิปใบชิปอ่ะ
มา
ก็ได้ว่า
คนก็
มื้อนั้น
สิเลิก
เดียวว่ามันเริ่มต้นใหม่
ไปขายมาแต่ขายเครื่องมันก็ใส่รถ
มันบ่มีใบชิปเป็นไรเดี๋ยวนี้
โอ้
คันว่าแนวใด
เป็นแบบว่าไปกับเขาแล้วนี่
ก็จะถ้าเจ้าเอาบ่อยู่แล้วให้เจ้าซื้อโซ่มาเพราะว่าถ้าข่อยมามอบให้แล้วเดี๋ยวนี้
ให้แก้วนี่ปลา
โดย
ให้เพิ่นดีเช้าจัง
แลกให้
แก้วเอ้ย
ว่ากันน้ำหลัง เพราะว่าเอาคืน
โดย
แก้ว
กลับไปบ่ได้อีกแล้วพอจอยมามอบแล้วเนาะเอาบ่อยู่อยู่พุ่นล่ะจังได้
แก้ว
เอาเอ่อแม่นแม่น
มาพี่บัดความสามารถเลยบ่จอยกันเนาะ
เบิดความสามารถซุมเฮาละ
อ่าเบิดคนแถวตลาด
แก้วเอ้ย
อ่ะ
เจ้าพ่ออ้ายเขาอยู่ดอกจังว่า
คือเขาผู้บุอันนั้นเขาก็ใครคือผู้เขาในใจเขาตีแม่นหยัง
แม่นนั่นแหละ
อ่ะเขาตี
เช่าเช่านี่นะเขานั่งลมโทรศัพท์เรื่องอันเขาไปเฮ็ดงาน
เขาตีหัวแตกก็เรียกว่ามาแต่กรุงเทพ
เขาเว้าเรื่องเงินอันนายจ้างครับ ผู้เอาไปหันเลยเอาเงินกันนั่นน่ะเขาหลดว่าแม่งเขาเราว่าว่า
มื้อเช้านี้ได้
แก้ว
เออจะจ่ายไปเลยเนาะถึงว่าผู้เอาไปเอาเงินว่ะ
พี่นาง พี่นาง
แก้วอยู่ถึงเฮือน
หายเขามึงอย่าเว้าเขา
ใช่แก้ว
อืม
มันเรื่องของกูเขาเอ้า
อยู่ถึงเฮือน
แก้ว
เขาก็แน่มาเมา
แก้ว
ไปแลกเงินเลยลูก
มันบ่มีรถมันบ่มีรถมันเอา
ให้พ่อมารถมาก่อนพ่อมารถไป
อืม
ด่าคนไปทั่วเนาะหายคนไปทั่วย้านถูกผู้ใจบ่ดี
โอ้ ย
อืม
โอ้
มันเว้าบ่ได้เด้
คันนิสัย
ดีก็มี
คนเรา
กินเหล้า
เด้เนาะว่าบ่ได้เด้หัวใจบ่ดี
ค่ะ กินเหล้าแล้วแบบว่าด่าด่าเบิดผู้คน
เออ
เออว่าแล้วเป็นเดี๋ยวนี้บ่แม่นเนาะตั้งแต่แต่ไหนมา
แม่เราเป็นแต่ก่อนเนาะแต่ใด
อู้
แม่นแม่น
มาแล้ว
แต่ละปี
เลี้ยงมาบัดตลอดทุกคน
อืม เดี๋ยวคนละ
กินเหล้าแล้วก็นิสัยเสีย
ตอนแรกซุมเฮาคิดว่าคือทางบ่บอดว่าว่ามันนี่คิดว่าพี่เข้าพี่หยังพุ่นน่ะเนาะ
เบิ่งหัวฮะ
โอ้ยจนคิดว่าพี่
โอ้
เออ
ย
เข้าได้คอย
ลาม
บ่แม่นเนาะ
ลาม
โอ้ยโอ้ย
อืม
มึงเบิ่งนี่มาคอเนี่ยก็ให้แก้วบ้าน
คอกับยามันนะ
มันกินเหล้าแล้วก็เปลี่ยนนิสัยด้วยนะ
เบิ่งว่า
มันคิดว่าพีเข้าเนาะพอแพทย์เติบนั่นแล้วเนาะ
แม่น อืม
กูเจ้าว่าพี่เหล่าเขาเนาะ
พอค่อยมาพังจากปากให้เจ้าแล้วค่อยช่วงละ
ผีกับ ผีสุรา
แม่น
ช่วงในบ่เจ้ากะ
ช่วงแล้วค่อยนะ
เขาเว้าอยู่ มันบ่นานมากันมันเราบ่ได้ขาด
พิลึกเนาะฤทธิ์ของเหล้าเนาะ
เราบ่ได้ขาดจากนี้
เบิกว่า
แม่นลีแหละ
เบิ่งนี่
กินแปลว่ากินเป็นอาชีพเลยเนาะคันว่าแนวนี้ล่ะกินแบบตลอดบ่แม่นว่ากินแบบเวลาเวียกเวลางานเวลามีบุญมีงานดองแล้วกินเป็นบางครั้งบางคราวน่ะก็ยังใครแน่เนาะ
แบบว่า
กินเลยกินเลย
อันนี้
อันนี้กินเมาแบบไผเว้าหยังก็บ่ฟังเลย
เบิดเบิดแล้วไปซื้อ ไปซื้อมากิน ไปกินแล้วก็
เดี๋ยวว่าออกหนักสากหาพอมึงว่า
แบบว่า
ห่านห่านห่าน
พอมึงยัง
แน่
ไผสิเว้าแบบซั่น
ตายอยู่กูมืดเลยค่ะ
แล้วก็ด่าพ่อ
ให้ให้
จมเออด่าพ่อด่าแม่
ให้เอื้อยให้น้องไปเว้าไปทั่ว
เว้าไปทั่วแล้วด่าเบิดเลยแหละ
เมามาแล้ว
เอาไปมานี่สิให้ฮอดลักหัวบ่ได้ตามลักหัวนี่เนาะ
เพราะกูเรียกมาทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
เมามาแล้วก็ด่าพ่อแม่นี่
เพราะว่าเอื้อยว่าเนาะ กูเรียกมาเบิด
ด่าพ่อให้พ่อตาย
ค่อยแล้วว่าค่อยเจอคนดีมาแล้วมันเจอชาวใบอีกครั้งโอเคเด้อ
ให้แม่ตาย
สาวใบโสมยังบ่ปานต้องมอบให้พ่อแพทย์ แบบนี้
เจอชาวไฟอีกครั้งแล้วอะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
บอกก็บอกบ่ได้ด่าพ่อแม่ก็บอกมึงอย่าด่าพ่อแม่หันมันบาปกรรมข้อยว่า
แล้วกินมานี่หลายปีแล้วบ่หรือว่าหาจังไดนี่
มันก็ยัง โอ้ยหลายปีแล้ว
โอ้ยตั้งแต่ที่เอื้อหมดไปทำมาหากิน
หลายปีแหละ
ตั้งแต
แบบว่าเลี้ยง
่
พี่นางบออ้ายบอแล้วก็เอื้อยบอแล้วก็เอาไปส่งเสียทุกสิ่งทุกอย่างนะ
จักปีเลยพี่นาง พี่นาง จักปีแล้วมันอันกินเหล้ามานี่ข้อยว่า
เพราะว่าเอื้อยไปอยู่อันอยู่ประเทศไทยเนาะ
โอ้ไม่ทางหกปี
เนาะ
อ่ะเอื้อยไปอยู่กับฝรั่งอันนั้น
คันมีเงินแล้วก็กินบ่มีแล้วก็เงียบ
ยอมเลยแบบนี้เนาะ
ไปหากุจิหลอกิหลอมาบางเทื่อขายขายแล้วมีเงินแล้วซื้อกิน
ผู้
เวลาบ่มีแล้วก็บ่กิน
ผู้ใหญ่เพิ่นก็ฮู้จักแล้วบอกว่ากินเหล้าเนี่ย
ฮู้แล้วฮู้แล้ว
ฮู้แล้วบัดนี้นะ
ฮู้แล้ว
เดี๋ยวเอานาสากเห็นยัง ถ้าพวกเราอยากสั่งความดีอะ
แล้วเราบ่ยอมรับตัวเราเองอีกว่าเรากินหั้นนะ
มันมีความเครียดเพราะว่า
ความเครียดหยังมีความเครียดหยัง
ฮะมีความเครียดกูไม่ต้องใส่สมองคิดว่าเลี้ยงครอบครัวได้ไรอย่างสิ
อยู่ในใจ เครียดหยังเครียดพ่อเครียดแม่มันมีประโยชน์หยัง ทางที่ดีเขาเริ่มต้นใหม่ก็ได้
เริ่มต้นได้ดีแล้วทำอิฐนะแล้วงูเขาอีกแล้วคอย
เริ่มต้นใหม่เฉพาะตัวของกูผู้เดียวอ่ะกูเลี้ยงกูเองได้รับ
ผู้ใหญ่เพิ่นสนับสนุนผ่านเงินมาเป็นเท่าไรล้านแล้ว
เออเลี้ยงเองได้ก็ดีแต่ชีวิตกูก็บ่เห็นรอด กูจะเลี้ยงตัวเองก็ยังบ่รอดจังว่าอยู่
เบิ่งว่าดิ
ขนาดทางผู้คนยัง
เอาเงินมาดิ
เออ
บ่รอด
หาพันที่พันนี่
เลือดอยู่แล้ว
ชีวิตโตกำลังสิดีขึ้นใช่ไหม
นั่นนั่นเราค่อยว่าบาป
มีคนช่วยเหลือ
บาปได้ด่าพอด่าแม่
อืม
แม่น
บักสูงมีรวม
อยากให้มันตาย
อืม
อันนี้ละบาป
ห่านห่านห่านอย่าไปเว้าไปซั่นเนาะ
เมามาแล้วก็ด่าพ่อแม่พ่อแม่โต
ก่อนมีชิมี ก่อนชื่อนั้นแล้วก็มันก็มีลง
เออ
มันก็เป็นไป
เอามาดิพี่นะ
เพราะว่าเรามีอ่าตาบาปติดตัวเราเนาะ
อืมกบาปหา
แน่น
อ่า
เด้บาปหาตามโตนี่
มันมีตาบาปติดตัวเราได้มัน
บาปกรรมพ่อแม่
อ่า ถึงสิมีผู้อยาก
เบิ่งว่า
เออ
เบิ่งผู้อยากช่วยก็มันเป็นไปได้มันมันหังมีแนวได้
กระเทิงสิมีอืม อาจจะแม่นนะแม่นนะพออย่างว้าวอยู่ไปฮอด
มันยังเว้าไว้อยู่
เมามาแล้วก็บักโชม
ใจ
อีรวม เออ
แหมตายไปซะเพราะกูบ่อยเบิ่งเลยเลี้ยงแล้ว
ด่ามึงตาย
นี่
อ่านะ
พ่อแม่เลี้ยงมาพาใหญ่เนาะ
ขายหีมาตลอดนะ
บัด
อืมเห็นบ่
เว้าเลอะเทอะซ้ำๆไหวอีหลีเนาะ
อืม
ทำนะ
อันเดียวกันเนาะได้
แบบเดียวกัน
มันเดียวกันปั๊บ
อันเดียวกันได้บัด
เอาไปผากมันน่ะก็ได้
ว่าจังไดพอแพทย์บัดนี้
เอาไปผากแล้ว
คันเป็นแนวนี้
เออ
ไปผากแล้วยังไม่ได้ออกมา
ไปผากได้สองเดือน
ได้จักเดือนเนี่ยสองเดือนนะบอก
สองเดือนกว่า
สามก็
สามปลายแล้ว
อันเมาบ่นาง
สามเดือน
ฮะ
เลือนั่นน่ะ
ปลายแล้ว
แบบนี้แหล้ว
อันนี้แบบนี้นะให้ไปทุกที่เป็นยังเนี่ย
เป็นคนดีๆ
บอบอสบอบอสขอแลกเงินให้กับร้านเนี่ยคนไปซื้อขนม
ข่อยบ่มีข่อยบ่ได้มีแรงขนาดนี้
ก็เรียกว่ามาดีมางามว่าคอยกันว่า
อืม
เอาแต่พ่อเขาเอาไปลูก
บ่จักว่ามาชงน้องที่เมาแล้วนี่เชียว
เอาไปหน่อยให้เขาโดดบนแรกก็ยัง
อะ
ยายเขาโดดหำไปหำไปซื้อขนม
บ่ได้มีข้อแรกข้อเอ้ยดอก
อืม
คลิปเนาะ
เอาเก็บไว้รถเงินเจ้าน่ะไปให้น้องๆรถเงินค่อยนะมันจะค้นแล้วนะฮันน่ะ
มันบ่คิด
จะค้นน่ะ
พอไหนสามสิบเลย
ว่าตัวเองทุกข์ยากเนาะ
จะค้นน่ะนะฮันน่ะ
สองคน
บ่ได้แลกเอาให้เจ้าชื่อ เอาให้เจ้าชื่อบ่ได้แลกกันนะ
ค่อยบ่ได้เอาเงินเจ้า
บอขอเนี่ยห้าสิบเนาะห้าสิบกะอะไรมาอันนี้
มันบ่มีค่อยมีเท่านั้น
เพิ่นให้อันนั้นนะเพิ่นให้อันนั้นนะ
บอ บอเพราะว่าขอยบ่รับคำช่วยเหลือเนาะ
น้อย
คอยแลกอันนี้ค่ะ
ใจง่ายเลย
เออ
คนมีเงินเขาต้องห่วงนะ
เห็นข่อยว่า
เป็นได้เจ
ข่อยบ่มีแล้วบาทนี่ฮะข่อยเบิดเท่านั้นข่อยมีอยู่สี่สิบนี่เห็นเด้ใบนี้ก็ได้ฮะเบิดละบาทนี่ข่อย
สิบ
เอาแค่สิบพันนะ
เก้าสามสิบ
เอาให้เราแพทย์ให้มันได้ไป
ไปแล้วนี่
แต่บ่มี
ห้า
สิพัน
เงินร้อยนะ
สิบยังบ่พอเอา
บ่มีเงินร้อยเลย
เพราะว่าอันนี้ขอข้อแรกเนาะจากเงินใน
ให้เราตู้ให้
เอาซะนะ
ห้าสิบ
มันจุบ
ก็ว่าสิแรกนะ
เลย เลย
นี่เพิ่นบ่ยอมเอานี่พี่น้อง
บ่เอาความช่วยเหลือแล้ว
บ่เอาความช่วยเหลือแล้ว เราทำเราอยากเอาเราบ่เฮ็ดแบบนี้ดอก
เอามาพ่อแพทย์เอา
เลย
ไปให้คนน้อยมาเนี่ย
เอาละ
บ่จักแนวสิเว้านำ
ยอมเลย แล้วแนวเลย
ถ้ามันเป็นแนวนี้แหละชีวิตของมันก็แนวนี้แหละ
ฟาน
บ่มีไผช่วยได้
นางเล่น
มีแต่ให้อยู่พี่ก่อนเด้ออ่าเนี่ยไรกัน
คน
ให้อยู่พี่ก่อน
อาชียุทธก็มีนะยศให้แล้วคันอยู่เพิ่น
หยุดอยู่เนาะ
ชุดและชีวิตมันแบบว่าบ่มีเงินคือว่าว่า
อืม
มันก็
ยังนะ
ตกอับเนาะ
มันตกอับหลายแล้วมันก็หยุด
ว้าว
เนาะ
บัดเรามีเงินแล้วเราไปซื้อกินอีก
บ่าวอาจจะมาถือของดิบเลย
แม่น
เราหาได้เราไปซื้อกินจังซี่เนาะ
เพราะว่า
ไปนั่นเราเว่าเฮงคักแล้ว เราว่าจะมาเอาหลานไปเฮียนอยู่ซิโน
โอ้
สิไปเลี้ยงไผสิกล้าให้อภัยผู้เป็นพ่อเป็นแม่
เฮ้ยบ่ได้
เอ้ยหมด
ข้อย
คอย
คิด
ผู้เป็นพ่อเป็น
เว้าเลย
อยู่แล้ว
แม่ไผสิกล้าให้เอาไป
เออแม่น
เอ้ย
แบบนี้
แม่น
มดเหลียวมาเนี่ย
ข้อยยังคิดอยู่เด้ บางเทื่อมันกินเหล้าเมาสุรามาเด้
เอ้ยมด เหลียวมาพี่ในสิถ่ายรูปนี่
เรียน เรียนได้
เออเนาะ
ใจเด้บ้านนี้เนาะ
เฮ็ดจังไดบ่เวียงบัดนี้
บ่ได้จังใดแล้วมอบไว้ให้
เอื้อยน้องก็
มีแต่หมอป้าไปพี่ได้ให้เพิ่นแก้ไขกันก่อน
แก้ไขแล้วเฮาก็สิ อ่ะ แล้วเฮาสิกลับแล้ว
แม่น
ให้
อ่า
บัดนี้
ให้เพิ่นปรึกษาอบรมกันก่อนเนาะ
หลับ หลับ
แม่นปรึกษากันเด้อ
บ่รู้เอาเงินไปแหละไปซื้อ
โดยโดยโดย
เฮ็ดแนวใดก็
ขนมบอกอยากได้
อ่าเอ้ยน้องเฮาอ่า คือพ่อคือแม่ก็แม่นอยู่ว่าให้กันผิดกันก็เฮ็ดแนวใดก็มันตัดกันบ่ขาด
โดย
แม่นสายเลือด
อ่า สายเลือดนะแนวใดเฮาก็ต้องคุยกันก่อนก็คือเว้าแล้วคือผู้นี้ก็บ่เนาะเมื่อยเราก็เมื่อยแต่คำเว้าหลายบัดมีแต่ตีแต่นั่นเราบัดนี้ ก็อยากมาให้ชุมเจ้าห้ามฮู้น้ำกันหั้นใดเดี๋ยวนี้นะทำไปอยู่ตลาดจังหน่อยไปเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ไปเฮ็ดสร้างความเสียหายเอาสมมุติว่า ไปเข้าห้านทองห้านทองเขาเจ้าไปดึงหันดึงนี่เขาเขาจับไปเฮงเป็นโทษเป็นหนี้ได้ผู้เขาเป็นเอื้อยเป็นน้อง
โดย
บอกเคยที่แบบว่าประสานฟ้าแบบนะ
เออ เอออันนี้อันนี้เฮาเว้าสมมุตินะนะเอ้ยมุดเอ้ยเอ้ยน้องเจ้า
ก็บอกเคยเพราะว่ามิจะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงอ้ายเลี้ยงน้องเนาะ
อันนี้ข่อยเว้าสมมุติ อันนี้ข่อยเว้าสมมุติแหละคือว่าพ่อแม่
เราสมมติแต่ว่าคอยยังไม่ได้เคยเห็น
เออ
แต่ว่า เออ ให้ถามเบิ่งว่าเกิดเป็นอะไร
เดือดใช่ก่อยอีกแล้วมัน
เราไปไปสร้างความเสียหาย
คือว่าข่อยเว่าสมมุติเลยสมมุติว่ามันเป็น
บ่เวียงยูบเลยทางนี้
อ่า เอ้ยน้องหรือว่าพ่อแม่หนึ่งเฮาสิให้กันจำไรเพิ่นก็รับผิดชอบเฮาคือเก่า
เพราะว่าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเป็น
แม่นแม่น
ญาติเป็นพี่น้องกันอีก
เพิ่นก็เว้าซื่อๆแหล้วพ่อแม่
อืม
เราก็ด่าพ่อด่าแม่แต่เวลาเราเมาที่บ่
เพิ่นเว้าแบบว่าอยาก อยากเฮ็ดให้ลูกนี่มันสิได้มาบ่
แม่นแม่นแม่น
โดยโดยโดย
คันเราบ่เมานี่เราบ่ด่าเนาะ
บ่ได้ด่า
บ่ตะกี้เราก็จะดีอยู่เด้เฮาไปอยู่กับเราครึ่งเดือนน่ะจังได้มาเป็นแบบนี้
แม่น โดนเติบเนาะ บ่มื้อนั้นก็ค่อยว่าเราเมาแหละเราจึงให้จึงด่าอันทางไอ้จอยนี่มื้อที่เรามาแต่ขายเครื่องบ่ได้นะ
ก่อนคอยสิด่า ขอโทษขออภัย
แม่นบ่
ก่อนคอยสิด่า
แน่
เอื้อน้องแต่ละคนได้กับข่อยมาทุกสิ่งทุกอย่าง
เออก็พอดีตอนนี้นะอยากให้เจ้าเป็นคนดี
เราบ่เปลี่ยนแปลงแล้วแล้วแหละ
ให้เจ้าเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่า
โดย
เว้าอยู่เด้
เออ
ค่ะ
ให้ตั้งสติ
จะตั้งโต๊ะใหม่
เออ ตั้ง
แต่ว่าถ้าออกในของในคลิป
เริ่มต้นใหม่ก็ได้คนเฮา
โอ้ยยังหงซำนี่
เออ ยังหนุ่มยังน้อยอยู่ตั้งสติเริ่มต้นใหม่
อืม อายุเจ้าก็ยังไม่ได้หลาย เจ้าก็ยังบ่ได้นะ
จากเอ้ยล่ำเนาะ
อันนี้พัดว่าไผบอกก็บ่ฟัง
เออ
จากเอ้ยล่ำข่อยก็เอาไปหอดประเทศไทยเนาะ
พอว่า กินเหล้าเลย
ไปเที่ยวทั้งนั้นทั้งนี้
บอกนะ
ทุกอย่าง
กินเหล้าแล้วมัน
แล้ว
กินเหล้า
นิสัยเสีย
ก็พ่อแม่ก็เอาไปเบิดเพราะว่าจากที่นี่เอ้ยหมดนะทุกอย่าง
เพราะว่าสิเว้ากัน ยอมเลย
คิดว่าเฮานี่ทุกข์ยากจำใดเพื่อสิหาเงินได้มา อันนี้เพิ่นว่าไปกินเหล้าเมาสุรา
เพิ่นช่วยเหลือแล้วก็โตก็ค้าขายง่ายมือหาเงินหาคำ
เงินบ่มีค่า เนาะ
เมื่อใดก็ปล่อยให้เจ้าอบรมก่อนสักอาทิตย์หนึ่ง
เพิ่นก็เบิ่งไปเลย
โดย
นะบอกให้เกินหน่อยได้ค่อยว่าเอาไปฝากแล้วไปฝากแล้วได้ค่อยบ่ครับ
หลายแห้งแก่ทาน
มันบ่ได้มันบ่ได้
อยู่อยู่ในห้องมันจะออกวิทย์แล้วไปลูกเออ
คำเชียวไปฝากมันยังก็ต้องได้มาขึ้นอยู่กับนายบ้านอำนาจการปกครองทางนี้อีก
มารถประคายบุขาดมาเลย
เทื่อหนึงเนาะ
แมน
ด่าเพราะ
แมน
เป็นบ่สบายคำว่าเฮานั่นก็ต้องมาขอลายเซ็นทางนี้คือเก่า
ขายเนาะ เฮาขายของจะขาดบ่ขาดเลยเสี่ยงไปจะมือขาดมือบ่ขาดนั่นแหละให้มันขาดกูมือมันก็บ่ได้แล้วอะ
พอจ้อย เจ้าจับเมียเจ้ามานั่งใกล้ป้า เจ้าแล้ว บอกเราก็คักสิเมื่อละได้สิดอก ให้เราอยู่พี่หน่อยเราบ่เข้าใจจำมา
บ่เข้าใจเนาะคนขี้เมาเลย
เอาก็บ่จักเนาะ
นะมีแต่ว่าชุมเฮาน่ะพากันเมื่อเนอะ
อ่า
โดยโดยโดย
คำว่านั่นก็เด้อ
มาส่งฮอดเนาะ
ทางไอ้จอยนี่สิให้อยู่นำเมียเราบ่
เอาไว้ก่อนหมดแล้วเอาเราเมื่อแล้วว่าว่าของไผช่างว่าแท้
ให้แยก
เออ
อืมแยกกันก่อน
กันคันอยู่น้ำกันแล้วมีแต่ให้กันนะเด้
เออ ให้กันก่อน
โดย
อยู่นำกันเนี่ยแฮงบ่เนาะจักหน่อยเป็น
ให้เราได้สติก่อนว่าง่ายๆซะอยู่นำพี่น้ำน้องก่อน
เป็นโทษเป็นหนี้ว่าเฮ็ดแนวใด
อย่าไปซื้อหยังมานะ
ให้กันก่อน
เบิ่งนัวละ
เฮามา
คือบ่จอยเราสิเฮ็ด
เว้าง่ายๆว่าตอนนี้
อิหยังเกิน
แล้ว
ก็คือว่าเฮามาส่งฮอด
ไปก็บ่ได้นะ
เบิ่งนัว
เพื่อนฮอดซานน่ะก็
ลูกมึงอ่ะ
ฮอดเอื้อยฮอดน้อง
ไปซื้อหยังอ่ะนะ
นะ
เจ้าน่ะไปบอกเรา
คักอันนี้หน่อไม้ว่า
ให้มันเข้าใจเบิ่งดู
อ่า
เบิ่งให้เงินมาสิปัดบอกว่าไปซื้อยัง เรียนลอย
บอกเราจะดีได้
อืมบอกแล้ว
ให้พ่อจ้อยบอกเราคักก่อน
เอาพี่น้องเอ้ยให้ทางไอ้จอยบอกเมียซะก่อนวันนี้
ให้ หอมแก้มก่อนเด้อพ่อจ้อยเด้อ
ของแก้วคนที่เมาฮะ
บ่หาย
น้ำแบบบ่ได้อะอาทิตย์เนี่ยเนาะ
นี่แหละ ทั้งที่เราอยู่ที่ท่าเด้อ
โอ้ยเจ้าก็เบิ่งคนกว่าที่พามามันเหมือนคนบ่แบบนี้เขาค่อยไปห้อนมากินเขาก็ยังตื่นแล้วเขาค่อยเบิ่งสูงผม
เออเว้ารถพอใจเว้ารถ
อยู่ที่ท่า
เพิ่นแจ้งก่อนอยู่บ่ว่าสิมาวันนี้นะ
คอยสิลบเมื่อพุ่น
หาว่า
ให้เจ้าได้สติแหละ
สิมาหา
จังว่าอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่น
อ่า
เด้อว่าบ่ต้องไปทางใด
พอเจ้าบ่ฟังเราเตือนหยังเว้าหยังก็ได้
รู้รอเนาะก็เดี๋ยวว่าสิมาดีมางาม
มีแต่ว่าอยู่นำพี่น้ำน้องพี่เจ้าพี่น้องเจ้าพี่ก่อน
มาเป็นบ่มา
พอจ้อยเนี่ยเราสิกลับไปตั้งหลักอยู่ทางพุ่นห่างกันก่อน
ตายโลดแน่เลย
บ่ตีมาแหละ
เรียกว่าเอื้อยฮะน้องน่ะสิพามาว่ามาดีมางาม
เออพอหมอก็มาอยู่เด้ว่าเพิ่นช่วยเพิ่นก็มาชมยำเธอ
วันมาพันมาส่งว่าเมาว่ะอื้อ
คอยไปเมื่อกี้คอยเห็นหนังเห็นป้าประตูเขาก็จะตื่นเลยปะค่ะเว้ย
ทำอิฐก็ว่า งามมาแล้วก็แนวลงทุนให้ผู้อันละ
ค่อยเหลือใจดีได้น้องเฮ็ดเดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าน้องสิเป็นคนหูผู้ดีแล้ววะมันว่าบ่เปลี่ยนบ่แปลง
ก็คิดว่า
ค่อยเมื่อยบอกได้น้องผู้นี้หายังว่าอยู่
ใครแล้วว่า
อือ
ว่าสิใครต่อไป
ค่อยไปหานำเอื้อยตีไผตีก็จนว่าหายแพงน้องนะอือ
เด้อ
มันมาสุดท้ายมันมาเป็นแนวนี้อันเก่าอือบ่คิดว่าตัวเองน่ะทุกข์ยากลำบากลำบน
แต่ว่าเอื้อยเนี่ย
คันเว้าสิสร้างสิช้ามันก็เว้าโอ้จั่วซื่อๆไปหาเงินหาคำว่าสิ
ที่ พ่อ
เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานก็บ่พอได้
ว่าเอื้อยน้องเอื้อยก็สู้มา
เออขนาดดอนตั้งใจ
เอื้อยมี
อืม
ฮะ
ความเครียด
ก็ได้แหละเนาะเฮ้ย
ใครละกลัวคนดี
เพิ่นก็ซอยเรือเป็นครัวก็บ่ได้กินเหล้าบ่ได้เมาสุรา
เรือนชานก็บ่มีคันเว้าเรือนก็ คือเฮานี่แหละบ่มีหยังยังว่าอยู่
บักโตมันแห้งแดดอยู่เชิญเอ้ย
สิเฮ็ดหยังก็บ่พอแล้ว
โตเอ้ยโตเอ้ยมาพี่ลงเฮ้ย
โต
เพราะว่าตัวเองทุกข์
เดือนชานเจ้ากันเนาะคือเห็น
ผู้ใดที่มา
อืม
อยู่แล้วเนาะ
เข้าใจแบบว่า
เฮ็ดมันมาหลายปีแล้วพอได้อยู่ลมอันกระโตตัวเองคันว่าลูกก็หลายคนบ่มีคนบ่งอยู่ว่าได้ซะ
อ๋อเจ้ามีลูกจักคนเนี่ย
ลูกก็สี่คน
อืม
หากยังน้อยเนาะยังบ่ทันใหญ่จักคน
ยังน้อยเบิด
ไปแล้วลูกโก
เจ้าบ่เป็นเอื้อยกบเจ้า
ทำงาน
อืม
เอื้อยกกให้อยู่กรุงเทพ
เขาก็ได้
อ๋อ
เอื้อยก็หาเงิน
น้อยมันยังแล้วเขา
อยู่กรุงเทพ
ย้อนความทุกข์ยากจนได้จาก
บายคน
นั่งลงลูก
พ่อจากแม่ เอื้อยก็ดีอันผู้เป็นลูกกกนะ
แม่น
แม่ แล้วก็เอื้อยน้อง
เอื้อยก็คนหนึ่งก็ตาบอดได้
ช่วยคือแบบว่า
ป้าเพิ่นบ่เอา
ลูกกกอัน
หาเงินหาคำ
บ่
ผู้ติดอ้ายนี่
เพิ่น
อ๋
หาเงินหา
ตาเสีย
อ
คำแล้วส่งช่วยเหลือมาทุก
ข้างหนึ่ง อะไรก็ อยู่กรุงเทพนะ
เอื้อไปหาเงินหาคำแล้วเอื้อยก็
ครอบครัวตัวเองก็ทุกข์ยาก มันบ่คิด
ส่งมาหลาย
ข้อยก็เรียกว่ามาดีมางามว่า
อืม
น้องสิมาหาว่า
เจ้าเอาทองเอาหยังไป
ตัวเองแล้วดีใจวัดมาวัดมา
โดย
มามื้อนั้นน่ะดีใจอยู่เนาะ
โอ้ยไผสิบ่ดีใจคันมาแล้วนะอือ
ก็คือเห็นจบดีเนาะมื้อมามื้อน่ะเนาะ
มาจบดีจบงามไผสิบ่อยากต้อนรับแบบว่า มาม่วนมาซื่น
ซอยให้หลานมีอนาคต
โดย
อันนี้พัดมาพัดว่า
ซอยให้ลูกเรามีอนาคต
เว้าเพียงก็บ่ฮู้เรื่อง มีแต่เอาเมามานะ
แต่เก่าเอื้อยหันเป็น
บอกก็บอกบ่ได้
เป็น เป็นล้านให้นะ
ป้าเจ้าช้ำเนาะ
อืม
แต่นี่หลังกล่องนะ
คันไผบอกก็ด่าพ่อแม่บอกก็ด่าว่าได้จัง
เจ้า ไป
โดย
ทันได้กินเหล้าเข้าไปแล้วนะ
เอาจะได้ก็อยู่.